สวัสดีครับ พบพ้อกับช่องบ่าวก๊อตศรีสะเกษครับ พามาอัปเดต รถเกี่ยวข้าวนะครับ ว่าไงครับ ยูทูบเบอร์ ชื่อเงียบ ประกอบ 80% แล้วครับพี่น้อง ได้ประกอบได้ประมาณ 80% แล้วสำหรับคันนี้ ก็เหลือแต่โซ่ใบครับ ชุดบนก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ อันนี้ก็เริ่มประกอบใส่สายพานฝั่งนี้ก็ ไล่สายน้ำมันไฮดรอลิก เกือบจะหมดแล้วครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็ ไล่ระบบสายแล้วครับ สายน้ำมัน ถังน้ำมันใส่แล้วครับ ก็เหลือแต่เดิน มีก็ ชุดล่างก็ระบบไฟนะครับ บนก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ ก็จะ ใก <coughs> ล้จะเสร็จแล้วนะครับ ลูกสางก็มีแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ใส่นะครับ ก็เหลือ โซ่ครับ ยังไม่ได้ทำสีเหลือนิดหน่อยครับ พรุ่งนี้ก็ถ้ามีโซ่ใบก็ สูสีนะครับ เสร็จ ประกอบนะครับ แต่ ไม่รู้ว่าแปะสติ๊กเกอร์น่าจะทันไหมยังไม่ทันนะ ดู <coughs> ลูกพี่ลงมือเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เริ่มแล้ว เหลือชุดหลังก็เหลือพวกชุดเทอร์โบนะครับ เทอร์โบ ก็เหลือนิดหน่อยนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ชุดหน้าก็เริ่มประกอบ ก็เหลือบางชิ้นนะครับ ยังไม่ได้ทำสีครับ เหลืองเขียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดิน200นะครับ200ตัวนั้น20นะครับ สเตอร์29นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ธรรมดานะครับ ตัวปกติ ไม่ใช่ตัวท็อปอะไรนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มประกอบ ไปเรื่อยๆครับ ก็ใกล้จะถึงวันแล้วก็ เร่งเต็มที่เลยครับก็เร่ง อ่ะดูบรรยากาศครับฝั่งนู้นก็ รถเต็มนะครับ